สวัสดีด้วยครับผมชาวมุกไฟครับผม นะครับคลิปนี้ถ่ายให้ดูกันเล่นๆนะครับเพราะว่าเวลาเรา set up เสียงเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ยเรา set up อะไรอย่างไรบ้างเลยกันนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็จะตั้งพวกโหมด Output ก่อนเลยนะครับเพราะว่าโหมด Output เนี่ยค่อนข้างจะสำคัญมากๆนะครับถ้าเราเลือกโหมด Output เนี่ยที่ไม่ตรงกับ การใช้งานของเราเนี่ยครับเสียงมันก็จะเขาเรียกว่าต้องเดี๋ยวเที่ยวมาปรับเดี๋ยวเที่ยวมาปรับอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือต้องเลือกโหมดเนี่ยพวก System อะไรต่างๆนะครับก็เลือกให้เหมาะสมเวลาเราต่อหน้าตู้ควรเลือกโหมดอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงๆแล้วตรงนี้ไม่มีกฎตายตัวนะครับแต่ว่าเราสามารถจะหมุนไปหมุนมาหมุนเล่นๆดูนะครับ ว่าอะไรที่เราชอบ ได้เลยนะครับ มันอาจจะเขาเรียกว่าอาจจะ ขัดกับกฎธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นไปได้นะครับนะก็ลองดูลองเล่นดูนะครับมีคนถามว่าเอ๊ะพี่ทำไมต่อเอฟเฟกต์เข้าหน้าตู้เสียงไม่บี้หรอเสียงไม่แบนไม่อะไรอย่างนี้หรออะไรเงี้ยมีคนถามมาเยอะมากๆเลยนะครับนะบอกได้เลยว่า ถ้าคุณทดลองอย่างผมเนี่ยนะครับผมซื้อเอฟเฟกต์มาเนี่ยโอ้โหจะแทบจะทั้งประเทศไทยแล้วมั้งเนี่ยนะฮะคือซื้อมาลองเนี่ยถ้าคุณปรับดีปรับเป็นเข้าใจคำว่า EQ เนี่ยนะครับยังไงก็ไม่บี้ยังไงก็ไม่จมครับผม นะครับนะแต่ว่าเราต้องเข้าใจมันก่อนว่ามันควรจะปรับยังไงเสียงเบสกลางแหลมเนี่ยนะครับอยู่ว่างๆคุณลองหมุนดูเลยนะครับผมนี่ค่อนข้างจะเรียกว่าขุกเลยก็ได้นะใช้คำว่าอย่าเรียกว่าแค่ปรับเฉยๆเลยเรียกว่าขุกเลยเพราะว่าวันๆเนี่ยอยู่แต่ไอ้พวกนี้เลยอ่ะ นะครับเขาเรียกว่าเหมือนช่างมืออาชีพอ่ะต้องขุกต้องเอาให้รู้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่า เราจะได้บอกคนอื่นได้เต็มปากว่าเราต่อหน้าตู้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นมัลติรุ่นใหญ่ก็แล้วแต่อะไรก็แล้วแต่นะครับคือต่อหน้าตู้เนี่ยไม่มีการบี้แน่นอนนะครับผมกล้าการันตีได้เลย นอกจากคุณปรับไม่เป็นนะจริงๆครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลองปรับให้ดูสักหนึ่งเสียงแล้วกันเนาะเอาเป็น เสียงแตกแล้วกันเนาะ นะครับ เดี๋ยวผมปรับให้ดูใหม่เลยนะครับ ใครดูคลิปนี้น่าจะ เรียกว่า อาจจะได้ประโยชน์กันนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวผมว่าปรับให้ดูเลยนะครับเพราะว่ามีคนถามเข้ามาเยอะมากๆเลยว่าเอ๊ะปรับอย่างเงี้ยมันไม่บี้หรออะไรเงี้ยเดี๋ยวมาดูกันแบบชัดๆเลยนะว่าผมจะปรับบี้หรือเปล่านะครับ ให้ดูนะครับให้ดูนะอันนี้ผมบอกกันเลยว่าผมปิดเอฟเฟกต์ทุกอย่างหมดเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวผมเลือกหัวแอมนะครับ อยากรู้ว่าหัวแอมอะไรเข้าไปดูคอร์สสอนได้เลย นะครับ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมกดออกแป๊บหนึ่ง โอเคเอานี้มาปรับให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ผมขออนุญาตปรับเป็น เสียงโซโล่แล้วกันเนาะ เสียงโซโล่นะเดี๋ยวผมเลือกให้ดูเลยแบบชัดๆไปเลยนะครับ เนี่ยถ้าเราเข้าใจคำว่า EQ เห็นไหมครับ คือทำให้เห็นเลยว่าถ้าเราเข้าใจคำว่า EQ เห็นไหมไม่มีการบี้แน่นอนนะ มันบี้เพราะอะไร มันบี้เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ศึกษามันอย่างจริงๆจังๆ หรือไม่ได้ขลุกอยู่กับมันนะ ก็เลยทำให้ เอ๊ะทำไมปรับสูตรเดิมๆแล้วมันก็บี้ ก็มันเป็นเพราะว่า คุณอาจจะไม่ได้ศึกษาเหมือนผมไงนะฮะนี่ผมไม่ได้ว่าผมเก่งเลยว่าอะไรนะ แต่ผมตอบคนที่ว่า เอ้ยทำไม พี่ปรับแล้วมันไม่บี้วะอะไรเงี้ย ประมาณนั้น เห็นไหมครับ ไม่เห็นมีบี้เลยเห็นไหมสายบงสายบนก็แล้วแต่ นะครับก็ยังคงฟังรู้เรื่องอยู่ <laughs> นะครับเห็นไหมมันจะออกมาเป็นเม็ดๆนะครับไม่มีบวมไม่มีเบลอร์ นะเบสเบอร์นี่ออกชัดเจนเลยนะครับถ้าเบสเยอะเกินไปแล้วก็ลดลงได้ เห็นไหมนี่ครับคือผมไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับมีแค่หัวแอมกับตัว noise gate แล้วก็ใส่ delay กับ reverb แค่นั้นเองครับเดี๋ยวผมปรับแบบว่าเนียนๆเลยนะเอาแบบว่าเนียนๆแล้วแบบว่าให้มันแบบตามที่ผมเล่นนะครับ ให้ดูเลยใครดูคลิปนี้น่าจะเข้าใจแล้วก็น่าจะ get ขึ้นนะครับว่า เขา ปรับอะไรยังไงนะครับบางทีเนี่ยนะบางคนถามว่ามันจะบี้หรือเปล่าพี่อะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมไม่มีบี้แน่นอนครับนะเชื่อผมนะ หรือว่าใครจะส่งมาให้ผมปรับก็ได้นะอันนี้คือผมทำให้ดูนะทำให้ดูเฉยๆ นี่เดี๋ยวผมเร่งอันนี้แป๊บหนึ่งอ่ะ reverb ใส่ reverb ตอนนี้ reverb ได้แล้วครับนะแต่ delay เบาไปนิดนึงนี่มีคำว่านิดด้วย แล้ว delay เบานิดหนึ่ง นี่เลยนะครับของบอสนี่น่าจะต้องเร่งแบบพวก delay เยอะหน่อย เห็นไหมไม่มีบี้ครับนะครับถ้าเรารู้จาก EQ <coughs> นะครับนะคือนี่ต้องบอกเลยว่าผมไม่ได้ไปใส่อะไรเยอะเลยนะครับมีแค่เอาจริงๆแค่มีแค่หัวแอม delay reverb แค่นี้เองครับ3อันนี้เลยก็ไม่ต้องไปใส่อะไร boost นะครับเพราะว่าอะไรหนึ่งเลยเนี่ยเรา set up กีตาร์มาดีแล้วนะครับพอถ้าเรา set up กีตาร์ดีแล้วเนี่ยกีตาร์เนี่ยมันไม่ใช่ว่าดีแบบแค่เสียงแตกเดียวนะคือแบบว่าถ้าเสียง clean เนี่ยนะครับ ถ้าเสียง clean มันเล่นแบบโอ้โหเล่นปั่นได้แล้วเล่นสบายมือได้นี่คือเสียงแตกคุณไม่ต้องพูดถึงแล้ว คือมันเป็นอะไรที่เล่นง่ายไปแล้วอ่ะนะครับแต่บางทีเนี่ยเรา set up เสียง clean กันเนี่ยบางทีมันยังไม่ได้เลยนะครับเสียงแตกมันก็ เฮ้ยมันก็จะเล่นยากหน่อยอะไรเงี้ยมันจะต้องปั้นหน่อยอะไรเงี้ยเนาะ ครับ นะครับอันนี้คือเสียง clean ของผมนะ อันนี้คือผมยังไม่ได้ทำอะไรมากเลยนะกับเสียง clean เห็นไหมเดี๋ยวผมจะลองปรับเสียง clean ให้คุณดูแบบว่าเอาแบบว่าหวานๆเลยด้วยกันใส่คอรัสด้วย ใส่ chorus delay reverb แบบว่าฉ่ำๆกันเลยทีเดียวนะครับ นี่เลยอันนี้คือเราปรับให้ดู ปรับให้ดูเลยนะครับ นี่ สักครู่ ครับเห็นไหม เนี่ย เห็นไหมครับแตกต่างเลยเห็นไหมเนี่ยถ้าผมปรับแป๊บเดียวแค่นั้นเองก็คือวันนี้เราอะไรวันนี้เราต้องศึกษาให้มากพอให้เรารู้จริงๆครับเพราะว่าฉะนั้นคือว่าถ้าเรารู้เราจะจัดการได้ทุกอย่างไม่ว่าเอฟเฟกต์อะไรก็แล้วแต่อย่างที่ผมบอกคือ ผมปรับได้ทุกอย่างเว้นเอฟเฟกต์พัง <laughs> จริงครับถ้าเอฟเฟกต์พังผมปรับไม่ได้แต่ถ้าเอฟเฟกต์มันไม่พังอย่างเงี้ยปรับได้เลยนะครับสบายเลย เห็นปะ คุณจะเอาสเตอริโอหนึ่ง เอาหวานมากหวานน้อยล่ะได้หมดนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะเป็น ซาววัน แม้ว่าคุณจะเล่นอะไรมันก็คือมันก็เพราะไปหมดแล้ว เห็นไหมครับเนี่ยครับนี่คือทำให้ดูเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอบโจทย์ได้เลยนะครับเรื่องการปรับเอฟเฟกต์ เห็นไหมมันจะมีความเรียกว่าความกังวานความก้องกังวานและความลึกของเสียงอยู่นะครับถ้าเราถ้าคนทั่วไปฟังอยู่นะครับอาจจะเอ๊ะยังไงวะอะไรวะอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะลองปิดเอฟเฟกต์ให้ดูนะครับคือปิดพวก delay แล้วก็ reverb ให้ดูนะครับมันจะแห้งๆเลยนะครับเดี๋ยวผมปิดให้ดูนะมันจะเป็นอย่างนี้ นะครับมันจะแห้ง อันนี้คือเสียง clean เปล่าๆ เสียง clean เปล่าๆก็ว่าดีแล้ว เห็นไหมครับอันนี้ <coughs> เราจะใส่เอฟเฟกต์เข้าไปละนะครับเราจะใส่พวก delay reverb chorus เข้าไปนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม มันจะมีความเรียกว่าความลึกของเสียงอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวผมขออนุญาต ปรับให้มันยาวๆกว่านี้นะครับคือเราจะให้มันฉ่ำกว่านี้ก็ได้แล้วแต่เรานะ แล้วแต่คุณจะดีไซน์เลยนะครับ แต่จริงๆคอรัสเนี่ยอันนี้ผมว่ามันฉ่ำๆไปหน่อย นะครับ ประมาณนี้ เห็นไหมครับอย่างสมมติคุณจะแต่งเพลงสักเพลงหนึ่งนะครับนะ sound นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับอันนี้ไอ้ช่วงเรื่องสมมติว่าเราดีดคอร์ดมัน เฮ้ยมัน sound มันได้ว่ะพอ sound มันได้แล้วเรารู้สึกแบบ เรารู้สึกแบบจะอินไปกับมันแล้วจะอินไปกับบทเพลงที่เรากำลังจะแต่งแล้วอะไรเงี้ย sound นี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับอย่ามองข้ามนะครับบางทีเนี่ยเราเลือกซื้อกีตาร์เลือกซื้อเอฟเฟกต์นะครับแต่สิ่งที่สำคัญสุดท้ายที่สุดก็คือ sound ที่มันออกมานั่นเองนะครับ ก็แน่นอนครับผมนะเอฟเฟกต์มันมาของมันกีตาร์มันก็มาของมันนะครับถ้าเรา set up ไม่เป็นเนี่ยอันนี้คือเรื่องที่สำคัญเลยนะครับหลายๆคนเนี่ยมีเอฟเฟกต์ดีๆเยอะมากมายและก็มีกีตาร์ดีๆเยอะมากมายแต่ ไม่ได้เรียนรู้วิธีการ set up ให้มันออกมาดีแบบนี้นะครับมันอาจจะไม่ได้ดีที่สุดหรอกที่ผมเซตเนี่ยนะครับแต่ว่ามันก็ออกฟังได้โอเคนะ เห็นไหมให้มันออกมาดีๆประมาณนี้ใช้คำว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับเราก็จะนึกถึงบทเพลงเฮ้ยมันรู้สึกแบบ คิดถึงเธอจังเลย ป่านนี้เธอทำอะไรอยู่ เห็นไหมมันก็จะพาให้เราอินไปกับ เสียงของดนตรีเสียงของ กีตาร์นั่นเองนะทำให้เราเวลาเรานึกบทเพลงหรือเราจะแต่งเพลงหรือเราจะร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ศิลปินหรือนักแต่งเพลงเนี่ยคือเขาเรียกว่า ได้แบบสัมผัส sound สัมผัสดนตรีไปแล้วอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็แบบว่าจะแต่งเพลงง่ายขึ้นด้วยแล้วก็ อยากจะมีผลงานบรรเลงกีตาร์อะไรของคุณเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ง่ายขึ้นเพราะว่าเราได้ฟัง sound แล้วมันออกมาประมาณกลิ่นประมาณนี้นะเขาเรียกว่าบรรยากาศ บรรยากาศของตัวเพลงของบทเพลงอะไรเงี้ยเสียงแบบนี้มันจะต้องเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะ แล้วอันนี้ก็ save ให้เลยนะครับเห็นไหม จริงๆแล้วผมปรับเนี่ยถ้าเกิดมันไม่คุยนะปรับแป๊บเดียวนั้นเองครับนะเพราะว่าพวกนี้มันโหผ่านมือผมไม่รู้กี่ร้อยไม่รู้กี่ร้อยตัวแล้วนะครับแล้วไม่ใช่ยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวคือยี่ห้ออื่นเลยพวกนี้นะครับเราสามารถจะทำให้คุณดูได้เลยนะครับถ้า อยากดูนะคลิปแบบเต็มๆอย่างเงี้ยอะไรอย่างงี้ก็เข้าไปใน YouTube ช่องของ JUMBOH GUITAR FIRE ได้เลยนะไปเสพได้เลยนะในนั้นก็จะมี คลิปการรีวิวนะครับแทบจะทุกเลยใช้คำว่าแทบจะเลยแทบจะทุกเอฟเฟกเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะเรียนรู้วิธีการปรับแบบละเอียดจริงๆก็เข้าคอร์สสอนได้เลยแน่นะ เข้าคอร์สสอนได้เลยนะครับเรามีคอร์สสอนอยู่เนี่ยปรับอย่างเงี้ยนะ แต่กล้องมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ฮะกล้องมันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับนะในคอร์สสอนนะคือชัดเจนมากๆนะคือคุณปรับได้เสียงแบบนี้เลย เนี่ยแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เสียงโซโล่ก็เหมือนกันนะครับ เห็นไหมคุณสามารถจะปรับให้มันเป็นแบบนี้ได้เลยคุณจะเอาแบบฟุ้งฟิ้งขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมีเตรียมเนื้อหาไว้ในนั้นหมดเรียบร้อยแล้วนี่เลยนะครับนี่คือปรับให้เห็นเลยนะครับเพราะฉะนั้น <coughs> confirm นะครับว่าต่อตรงเข้าหน้าตู้ไม่มีทางบี้แน่นอนนอกจากเอฟเฟกต์พังแล้วนอกจากคุณจะปรับไม่เป็นแค่นั้นเองครับจะไปครับผมนะก็ ไปดูกันนะครับใน YouTube อะไรเงี้ยก็ไปดูกันได้เนาะแล้วก็ฝากคอร์สไว้ด้วยกันนะครับนี่กำลังจะลงคลิป ยิง ad เลยแล้วกันนะครับนะก็เป็นคอร์สเกี่ยวกับ การสอนนี่เลยครับสอนปรับเสียงนี่แหละครับนะต้องแต่การ set up กีตาร์เลยนะครับ sound จะดีมันไม่ใช่ดีแค่เอฟเฟกต์นะครับกีตาร์คุณมันต้องดีมาก่อนด้วยนะครับ มันต้องดีมาจากกีตาร์ก่อน เห็นไหมครับกีตาร์แล้วไปหน้าตู้แล้วถึงจะมาเอฟเฟกต์นะครับนะบางคนเนี่ยไม่เข้าใจเอ้ยมันจะต้องเอฟเฟกต์อย่างเดียวเลยกีตาร์จะยังไงก็ช่างมันไม่ใช่นะฮะคือเสียงเปล่า เสียงเปล่าๆเนี่ยคุณต้อง set up ให้มันได้ก่อนนะครับให้มันได้ดั่งใจคุณก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยในคอร์สสอนผมก็จะสอนแบบนี้เลยนะครับ set up อย่างไรให้มันแบบว่า คุณต้องการเสียงแบบไหนแล้วเอางี้ดีกว่าถ้าคุณต้องการเสียงแข็งกระด้างนุ่มอ่อนโยนกลางพุ่งๆหรืออะไรเงี้ยทั้งหมดทั้งมวลในการใส่สปริงหรือในการ set up คอความโค้งโอ้โหเยอะแยะมากมายละเอียดมากในนั้นบอกตรงแล้วที่สำคัญคือถามตอบได้แบบไม่รู้จบเลยนะครับเนี่ยคือคุณแบบ คือคุณก๊อปปี้ผมไปได้เลยอ่ะเอาจริงๆนะครับในคอร์สนี้คือแบบโคตรคุ้มนะครับเพราะมันคุ้มมากขนาดผมทำให้ดูผมยังคิดว่ามันเฮ้ยมันคือมันเห็นความแตกต่างเลยอ่ะถ้าคนดูถ้าคน get นะคือมันเห็นความแตกต่างคือเอ้ยกีตาร์มันมาแบบธรรมดาธรรมดาแต่ทำไม set up มาเฮ้ยแล้วเสียงมันเป็นประมาณนี้วะ เห็นปะ เนี่ยครับนี่คืออะไรนี่คือวันนี้เราเสพอะไรเราเสพความจริงกันอยู่นะครับเพราะว่าวันนี้เราโตแล้วเราเป็นครึ่งคนแล้วเป็นหัวหน้าครอบครัวเราจะไม่พูดโกหกเด็ดขาดเราเรียกว่า ทำอะไรก็ทำแบบชัดเจนและจริงจังแล้วก็จริงใจด้วยนะครับให้คือให้นะครับอันไหนให้ได้ให้นะครับอันไหนที่ต้องซื้อมันก็ต้องซื้อถูกป่ะ นะครับเพราะว่าคำว่าประสบการณ์มันบางทีมันอาจจะสอนกันหมดไม่ได้หมดหรอกนะครับนะมันก็ต้องแบบการเรียนรู้มันก็คือการลงทุนนะอย่างเราส่งลูกไปเรียน 20-30 ปีหมดกันไปเป็นล้านถูกไหม คอร์สผมก็เหมือนกันครับผมนะคุณอยากจะเรียนรู้คุณก็จ่ายเงินแล้วก็มาเรียนแค่นั้นเองครับจัดไป <laughs> พูดไปพูดมาโปรโมทคอร์สสอนไว้ <laughs> อ่ะโอเคยังไงก็ฝากไว้ด้วยกันฮะอาจจะคุยนิดนึงแล้วกันนะครับโอเคจัดไปครับกับ Boss GT 100แล้วก็ Ibanez ตัวนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมฝากเลยนะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนแลก turn กีตาร์เอฟเฟกได้หมดเลยนะครับพูดเพราะใจดีคุยง่ายๆจบไวๆมีเท่าไหร่ก็จัดกันไปได้เลยครับกับ JUMBOH GUITAR FIRE เลยกันนะครับอ่ะโอเคจัดไปครับ